สะดุ้งเป็นแถวสรยุทธเล่าไม่ลงน้ำท่วม หลายครั้งเมื่อเกิดภัยพิบัติ โดยเฉพาะอุทกภัย ภาพจำภาพหนึ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนคือ การช่วยเหลือเกื้อกูลกันของประชาชน ไปจนถึงการลงพื้นที่ของนักข่าว และคนในแวดวงสื่อสารมวลชน หนึ่งในนั้นคือรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ที่มักไปตั้งโต๊ะข่าว ณพื้นที่ประสบภัยจริง เราจะได้เห็นสรยุทธสุทัศนจินดา รายงานความคืบหน้าของเหตุการณ์ พูดคุยกับพี่น้องประชาชน หรือแม้แต่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ เพื่อนำเสนอภาพรวมของสถานการณ์ทว่าในเหตุการณ์อุทกภัยครั้งนี้ เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศไทย รวมถึงภาคใต้ในปัจจุบันนี้ เป็นครั้งที่สรยุทธไม่ได้ลงพื้นที่ โดยสรยุทธได้เฉลยถึงเหตุผลที่เขาเลือกจะไม่ลงในพื้นที่กับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ผ่านรายการกรรมกรข่าว คุยนอกจอ เมื่อวันพุธที่ 26 พฤศจิกายน 2568 ว่า ในอดีต เวลาลงพื้นที่ ผมจะถูกแรงกระแทกจากการเมือง พูดตรงๆเลย ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน แล้วเวลาลงพื้นที่จะต้องพูดประกบตลอดว่า รัฐบาลเขาทำงานเต็มที่ ต้องพูดประกบทุกที่ เพราะมีแรงกระแทกคือโดนด่า โดนด่าไม่ได้หมายถึงคนทั่วไปนะ แต่หมายถึงฝ่ายการเมือง ไปแล้วก็หาว่าชิงตัดหน้าไปก่อน สรยุทธกล่าวต่อว่า รอบนี้เขาตัดสินใจไม่ลงพื้นที่ เพื่อที่จะได้พูดถนัดเพราะถ้าลงไปอาจจะต้องเจอกับแรงกระแทกอีกครั้ง